ฟักทองจะฟักทอง นี่ฟักทอง วันนี้จะมาเก็บฟักทองค่ะ นี่เถาตายแล้วค่ะนี่ ลูกอ่อนๆก็ยังมีเลยค่ะทุกคนนี่ อืมนี่แตกยอดขึ้นไปอีก นี่เอายอดอ่อนไปแกง ยอดอ่อนลูกอ่อนนะคะเอาไปแกงเนี่ย อืม เก็บฟักทองกันค่ะทุกคนนี่นะฟักทองอ่อน เอาไปแกงเนาะฟักทองอ่อน ฟักทองค่ะทุกคน นี่สองลูก ยังลูกอ่อนๆเยอะเลยค่ะไม่รู้จะทำไงดี ลูกอ่อนๆเนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย ลูกอ่อนๆเนี่ย ลูกอ่อนๆรุ่นหลังนี่น่าจะไม่ ไม่ได้แก่แล้วค่ะน่าจะเจอหนาวก่อนแล้วก็ตาย นี่เต็มเลยค่ะนี่ลูกอ่อนเนี่ย เนี่ย นู่นนี่ค่ะนั่นลูกอ่อน ลูกอ่อนเขา นี่ ลูกอ่อนๆหน้าแกงเลียงมากเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเอาไว้เขาก็ไม่โตแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอหนาวมาก็ตายหมดเนี่ยนี่อีกค่ะเนี่ย อืมฟักทองอ่อน